สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพนะครับ ภาพที่ท่านเห็นก็คือดร.เปิ้ลนะครับดร.ทัศนวรรณอึ้งสายเชื้อ อดีตนายกสโมสรโรตารี่ศรีอุบล2สมัยนะครับ มีผลงานโดดเด่น ปีหน้านะครับได้รับเลือกเป็นผู้ช่วยผู้ว่าการภาค 3340 นะครับกำลังบันทึกภาพอยู่ที่โรงแรมสตาร์บาหลี จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งวันนี้เราจะมีการประชุมคณะกรรมการบริหารโรตารี่สากล 3340 นะครับ ของภาค 3340 ภาคอีสานนะครับ ที่โรงแรมสตาร์บาลีตลอดวัน เพื่อพัฒนา นายก ปีหน้านายกรับเลือกผู้ช่วยผู้ว่าการภาคนะครับ แล้วก็นายกสโมสรและเลขาเพื่อพัฒนางานตามอุดมการณ์โรตารี่สากลนะครับ ตอนนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 12 ธันวาคมนะครับสดชื่นมากตอนนี้ตอนเช้านะครับ ดร.เปิ้ลสวยมากนะครับเศรษฐี อภิมหาเศรษฐีจังหวัดอุบลนะครับ มีโรงเรียนอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็มีโรงแรมที่เชียงใหม่ มาดูแลกิจการตัวเองที่อุบลนะครับ มีเงินมากกว่า 400 ล้านนะครับ 4,000 ล้าน <laughs> ผมความลับนะครับ
ซึ่งแต่ก่อนนี้เขาแยกภาคเดี๋ยวนี้เขารวมภาคกันเลยเรียกว่าเป็น multi PES ใช่ไหมครับแต่ก่อนเรียกเพชรเฉยๆคืออบรมเฉพาะภาคนะฮะ ท่านก็จะต้องเป็นหนึ่งในกรรมการ บริหารของสโมสรในระหว่างที่ยังเป็นนายกรับเลือกอยู่ แล้วท่านก็ต้องเตรียมอะไรครับเตรียมแต่งตั้งกรรมการของสโมสรกรรมการฝ่ายไหนบ้าง จะมีอะไรครับนายกท่านเป็นนายกแล้วก็มีเลขาเหรัญญิกปฏิคมประธานสมาชิกภาพประธานมูลนิธิ แล้วท่านก็ต้องเอาสิ่งเหล่านี้พวกนี้นะ5ตำแหน่งเนี่ยเข้าไปบันทึกในMy Rotary นะ Club Officer เข้าไปแก้ไปเพิ่มเติมในปีที่ท่านจะขึ้นเป็นนายกนะฮะ แล้วเสร็จแล้วท่านก็ไปดูเข้าไปที่ My Rotary ไปดู เป้าหมายท่านจะวางแผนยังไงเพิ่มสมาชิกอย่างไรสมมติอย่างที่ท่านประทีปพูดเมื่อเช้านี้สโมสรเนี่ยโรตารี่จะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีสมาชิกแล้วถ้าไม่มีการบริจาค จะมี2อย่างหลักๆเลยนะครับของนายกคือ1การเพิ่มสมาชิกภาพการรักษาสมาชิกภาพให้คงอยู่ นะฮะให้คงอยู่แล้วก็หา รวบรวมสมาชิกเชิญชวนให้บริจาคเพื่อโรตารี่การบริจาคเพื่อโรตารี่ก็คือเหมือนการทำบุญชนิดหนึ่งแต่เป็นการทำบุญที่มีวัตถุประสงค์เฉพาะเจาะจง โดยแท้ มันต่างกับการที่ไปหยอดใส่ตู้ทำบุญตามวัดใช่ไหมครับก็จะต่างกันตรงนี้นะพอเราใส่ตู้เข้าไปแล้วแต่ท่านเจ้าอาวาสจะไปบริหารเงินยังไงแต่ตรงนี้มันมีนะฮะ อันหนึ่งก็คือต้องเข้าร่วมประชุม เข้าร่วมอบรมนายกรับเลือกซึ่งปีถัดไปจะจัดที่ โรงแรมเซ็นทราศูนย์ประชุมวายุภักษ์นั่นนะครับที่กรุงเทพแล้วปีถัดไปที่ภาค 3340 จะเป็นเจ้าภาพก็จะจัดที่อุดรธานีนะซึ่งได้รับความกรุณาจากท่านอดีตผู้การภาควิวัฒน์พิพัฒน์เฉยสิริจากสโมสรหมักแข้ง เป็นเจ้าภาพให้ผมก็ไปโล่งใจไปหน่อย ครับครับ มองไม่เห็นแล้ววันนี้ ตรงนี้ พอดีแว่นตรงนี้เป็นแว่นมองไกล <laughs> ถ้าผมจะบอกผมต้องถอดแว่นมันเป็นกรรมอย่างหนึ่งของผู้สูงอายุ <laughs> นะฮะ อ๋อก็เรื่องนี้นะครับติดตาม ที่ขับเซ็นทรัลเข้าไปที่ไวโรตารี่แล้วเข้าไปที่ขับเซ็นทรัล
ไม่ตรงนี้ไม่มีคำว่าไม้
นะฮะ
ตรงนั้นไม่มีครับ
เดี๋ยวคุยไปแป๊บเดียวเหรอ
อ่า
อ๋อ
ตัดไม้ออก
ครับ
ที่ผมเขียนให้นะ
โอเคได้ครับตัดไม้ออกนะครับครับ นี่ครับท่านจะต้องแต่งตั้งเจ้าที่สโมสร เจ้าที่สโมสรก็ประกอบด้วยนายกเลขาเหรัญญิกประธานสมาชิกภาพประธานมูลที่สโมสรและเจ้าหน้าที่สโมสรซึ่งเจ้าหน้าที่สโมสรคนนี้ ก็ทำหน้าที่เปรียบเสมือนเป็นผู้ช่วย เลขาช่วยทำงานให้ทั้ง5ตำแหน่งเนี่ยจะเข้าไปเพิ่มสมาชิกหรือไปทำเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับสมาชิกหรือของสโมสรนี้ได้ เจ้าที่สโมสรจะเป็นสมาชิกหรือเป็นบุคคลภายนอกก็ได้ที่เราให้แต่งตั้งเข้าไปพอเข้าไปปรากฏอยู่ในเว็บของ My Rotary แล้วนะฮะก็จะสามารถเข้าไปทำงานตรงนี้ได้ซึ่งจะทำให้ท่านได้ทำงานได้สะดวกขึ้นที่สำคัญครับตัวนายกสโมสรเองนะครับ จะต้อง พยายามเปิด อ่านทุกครั้งหรือทุกโอกาสหรือทุกวันก็ได้เข้าไปทุกวันไปนั่งดูนั่งอ่านแล้วค่อยๆเรียนค่อยๆเรียนไปซึ่งมันจะมีเยอะแยะมากเลยถึงแม้จะเป็นภาษาอังกฤษเราก็เอาดิกมานั่งข้างๆเดี๋ยวนี้มือถือมันทันสมัยใช่ไหมครับเหมือนที่ผมเรียนซูมที่ผ่านมาเรียน <laughs> ผมก็เปิดซูมแล้วก็เปิดดิกไปด้วยเวลาเขาพูดมาก็คีย์ไปก็แปลไปก็พอฟังได้นะครับ แล้วท่านจะต้องดูอะไรนายกท่านก็ต้องดูว่า เข้าไปดู Club Invoice เข้าไปดูฐานของสมาชิกนะครับเป็นสมาชิก active เท่าไหร่สมาชิก honorary เท่าไหร่ ท่านจะเพิ่มสมาชิกได้อย่างไรนะครับตรงนี้ท่านต้องเข้าไปดู ครับอันนี้หน้าที่ ของนายกหนีไม่พ้นครับ หน้าที่นายกหนีไม่พ้นเลยคือเรื่องการรักษาหรือเพิ่มสมาชิก
ลืมไปว่าพื้นฐานหรือว่ารากฐานเดิมของเราเนี่ยเป็นยังไง ดิฉันก็มีคำกล่าวของพอลแฮร์ริสซึ่งเขากล่าวไว้เยอะค่ะ แต่ว่าตรงนี้ดิฉันให้ความสนใจมาก เขาบอกว่าไม่ว่าโรตารี่จะมีความหมายอะไรสำหรับเราก็ตาม แต่สำหรับโลกใบนี้ โรตารี่จะเป็นที่รู้จักจากผลงานของโรตารี่ เพราะฉะนั้นนั่นหมายถึงว่า โรตารี่ของเราเนี่ยจะต้องมีผลงาน แล้วผลงานของเราคืออะไร ผลงานของเราคืออะไรคะโรตารี่ มีคนบอกบำเพ็ญประโยชน์มีท่านอื่นไหมคะ เอาละค่ะก็คือเราเนี่ยจะมีผลงานก็คือ ก็ผ่านจากกิจกรรมหรือโครงการบำเพ็ญประโยชน์ที่พวกเราทำ เมื่อก่อนนี้โรตารี่บอกว่าเราเป็นชนชั้นผู้นำธุรกิจอะไรต่างๆแต่สมัยนี้เนี่ยค่ะเราก็ยังอยากได้ผู้นำอยู่แต่มันเปลี่ยนไปแล้วเพราะเราอยากได้คนอายุน้อย เราอยากได้เด็กๆอยากได้หนุ่มสาวหนุ่มสาวแน่นอนยังไม่ประสบความสำเร็จในวิชาชีพแน่เขาก็อยู่ระหว่างที่กำลังค้นหาความสำเร็จเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนโรตารี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าถามว่าโรตารี่คืออะไร ความหมายปัจจุบันนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปแต่ก็อยากจะบอกให้ทราบว่าอย่างน้อยเราก็คือกลุ่มคนที่มารวมตัวกันแล้วก็ ทำเรื่องดีๆให้กับโลกใบนี้โดยของเรานี่เราจะเน้นผ่าน สิ่งที่เราให้ความสำคัญ7ด้านโดยเฉพาะในปีหน้าเราจะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโรตารี่อันนี้ก็เป็นโครงสร้างของโรตารี่ที่ก็อยากให้ท่านดูคร่าวๆว่า มันมีโครงสร้างอย่างไรก็จะไม่ได้เจาะลึกในส่วนนี้ ท่านคิดว่าเดี๋ยวนี้โลกของเราเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหม เยอะจากอะไร จากเทคโนโลยีจากอะไรก็แล้วแต่โรตารี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงดิฉันก็ภูมิใจมากค่ะเป็นผู้ว่าการภาคคนแรกที่ไม่ได้ไปประชุม International Assembly ก็ดีใจดีใจนะคะแล้วก็นั่งเรียนแบบออนไลน์ virtual เนี่ยตลอดตั้งแต่หลายเดือนที่ผ่านมาจนตอนนี้ดิฉันเห็นแล็ปท็อปเนี่ยอยากจะทุบมันทิ้งไปเลยนะคะแล้วก็บอกได้เลยว่าการใช้ virtual เนี่ยมันดีสำหรับในยุคนี้ แต่ถ้าดิฉันสามารถเลือกได้เนี่ยดิฉันอยากเจอแบบเห็นหน้า อยากเจอแบบจับต้องได้พูดคุยได้อย่างนี้มากกว่าแต่ในเมื่อมันมีการเปลี่ยนแปลงแล้วมันก็จำเป็นที่จะต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เดินหน้าหาวิธีต่อไปซึ่งในตอนช่วงบ่ายนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมีเรื่องของการใช้ซูมเพราะว่าดิฉันก็ไม่แน่ใจว่าโควิดมันจะมารอบ2หรือเปล่าก็เลยต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ ทีนี้ก็อยากจะแนะนำหลายๆท่าน ภาคของเรา 3340 นะก็ประเทศไทยแลนด์เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ใน เราเรียกว่าโซน 10 ในประเทศเราก็จะมีระดับโซนระดับ district แล้วก็ระดับคลับของเราโซน 10 เนี่ยเรา สีฟ้านะคะ สีฟ้าก็จะประกอบด้วยหลายๆประเทศแต่ว่าในโซนของประเทศไทยเนี่ยเราเรียกว่า section B หรือเราเรียก ตัวแทนของเราว่า 10B เวลาที่ดิฉันต้องประชุมแบบออนไลน์กับต่างประเทศ ใน อันนี้จะเอาอะไรอ๋อจะเอา pointer มาให้ใช่ไหมคะอ๋อ เดี๋ยวนะขอ test ก่อนเพราะว่ารีโมทชอบงอแง ของเรานี่เราถือว่าเราอยู่ในโซนที่เรียกว่า 10B เรามีอะไรบ้างเราก็มี Cambodia ลาวเมียนมาไทยแลนด์เวียดนาม ซึ่งก็อยู่ในภาค 33 3350 นี่ก็จะดูแลเป็นส่วนใหญ่อันนี้ก็คือ ให้เรารู้ว่าเราอยู่ในโซน 10B เผื่อว่าใครก็มาถามให้คุณอยู่โซนไหนเราจะได้คุยได้ว่าเราอยู่โซน 10B
ครับ
สวัสดีค่ะดิฉันดร.ทัศนวรรณ อึ้งสายเชื้อนะคะ อดีตนายกรับเลือกนะคะของโรตารี่ศรีอุบลจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ปีนี้ก็ได้มาเป็น ผู้ช่วยผู้ว่าการภาคนะคะ สโมสรของเราที่โดดเด่นก็จะเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ เด็กๆแลกเปลี่ยนก็ประสบความสำเร็จ ลูกๆทุกคนที่ไปแลกเปลี่ยนก็เป็นเด็กน่ารักนะคะไม่สร้างปัญหาไม่สร้างอะไรแล้วก็จะเพิ่มชื่อเสียงให้ประเทศไทยเพราะว่าเวลาเราส่งลูกๆไปเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนนะคะ จะมี ที่ ทุกท่านเขาจะชื่นชมวัฒนธรรมของคนไทยเรานะคะอ่อนน้อมน่ารักนะคะแล้วก็เป็น อยากจะบอก และเรียนกล่าวให้ ท่านนายกทุกๆท่านนะคะว่าเราต้องสู้ๆช่วยกันนะคะแล้วเราก็จะประสบความสำเร็จร่วมมือร่วมใจคนละไม้คนละมือกันค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะก็สำหรับดิฉันนะคะนิพาพรค่ะ สิ่งที่ประทับใจในยุคที่เป็นนายกนะคะในปีของท่านมารวยเพิ่งผ่านมานะคะก็คือความมีน้ำใจแล้วก็ความช่วยเหลือของมิตรโรตาเรียนนะคะตั้งแต่ระดับสโมสรจนกระทั่งถึงระดับ ผู้ใหญ่ในภาคผู้ช่วยผู้ว่าการภาคทุกท่านและก็มิตรโรตาเรียนทุกๆสโมสร เนื่องจากว่าดิฉันสโมสรคุณหญิงโคราชในปีนั้นเราได้ทำไลล่ามันทำให้เราได้มีการติดต่อกับหลายๆสโมสรทำให้ดิฉันมีความรู้สึกว่าดิฉัน ไม่เสียใจและดีใจมากที่ได้มาเป็นโรตาเรียนนะคะแล้วก็ในขณะเดียวกันจากตรงนั้นก็ได้รับการทาบทาม ให้ทำ DC นะคะในปี บริหารของท่านนายกจารีศรีท่านผู้ว่าการภาคจารีศรีนะคะก็ฝากเนื้อฝากตัวกับทุกท่านว่าคงได้รับความเมตตาแล้วก็ได้รับความเอ็นดูในเรื่องการช่วยเหลือเช่นเดิมขอบคุณทุกๆท่านล่วงหน้านะคะ
สวัสดีครับผมประพลวรคุณพิสุทธิ์ครับจากสโมสรโรตารี่ชลบุรี ถ้าถามว่าในช่วงที่เป็นนายกนะครับก็พอดีเป็น2 ปีปีแรกสอบตกให้เป็นอีกปีหนึ่ง นะครับแต่ถามว่าความประทับใจที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะสโมสร มันเกิดขึ้นในภาคและต่างภาคด้วยที่ผมได้ไปประทับใจมา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเราทำใจแค่ว่าเราสนุกกับมันปุ๊บ เราก็จะมีความสุขดังนั้นจะเห็นทุกที่ที่ผมไปเนี่ยผมจะมีความสุขตลอด ยิ้มแย้มแจ่มใสท่านให้ถือไมค์บนเวทียิ่งมีความสุขใหญ่เลย นะครับส่วนกิจกรรมที่ทำในสโมสรเนี่ย เมื่อปีที่ผมเป็นนายกก็คือก็มีส่วนร่วมในการเขียน Global Grant ในสโมสรเองนะครับ และปีนี้ก็มีการเขียน Global Grant ต่อนะครับโดยที่จะมอบปีผมก็คือจะมอบเครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลพานทอง และปีนี้ผอ.ทางโรงพยาบาลก็ขออีกนะครับก็เป็นปีที่ผมเป็นเครื่องผ่าตัดกระดูกให้กับโรงพยาบาลพานทอง ปีนี้เขียนอีกแล้วครับเป็นเครื่องเจาะกระดูก นะครับให้กับโรงพยาบาลพานทองซึ่ง ปีที่ผ่านมาเดี๋ยวจะส่งมอบภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็อาจจะเชิญผู้ใหญ่ไป ร่วมเป็นสักขีพยานด้วยและส่วนปีนี้กรมการก็ผ่านการอนุมัติเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็รอเงินที่ทาง เกาหลีโอนเข้ามานะครับอยากจะฝาก ท่านนายกรับเลือกทุกท่านนะครับว่า จริงๆการที่เราได้ทำทุกสิ่งอย่างเพื่อสโมสรนะครับอย่างวันนี้ท่านเสียสละมากเลยนะครับที่มาเป็นนายกรับเลือกให้กับทางสโมสร แต่ผมจะบอกว่าสิ่งหนึ่งซึ่ง ผู้ใหญ่จะเอ็นดูนี่ก็คือการนอบน้อมถ่อมตน นะครับท่านเคยผ่านอะไรมาเนี่ยท่านทิ้งไว้นะครับมาอยู่ในโรตารี่เนี่ยท่านจะต้องอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับ Service above self ท่านจะต้องมีนะครับส่วนการบริหารจัดการในสโมสรเนี่ยอยู่ที่แต่ละท่านแต่สำหรับผมที่ผมทำมานะครับผมเอาประสบการณ์ผมแล้วกัน ผมจะขอเป็นลักษณะออกขอความช่วยเหลือขอความคิดเห็น นะครับแล้วก็ มอบหมายคนนู้นคนนี้ทำงานไป คนเราจะมีค่าก็เมื่อมีตำแหน่งหรือได้รับการมอบหมาย ท่านอย่าทำงานแบบ one man show ถ้าผมรู้ว่าท่านเก่งอาจจะผ่านประสบการณ์มาเยอะแต่อยากให้กระจายงานไปแบ่งความรับผิดชอบไปแล้วก็จะได้เป็นทีมนะครับเป็นสโมสรกันต่อไป นะครับผมขออนุญาตเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ